อ่ะก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ก็นะครับ ผมเพิ่งเข้าไปดู คลิปผมมาเมื่อกี้นะครับ ไปดูคอมเมนต์โอ้โห เยอะมากนะครับ แล้วก็ยอดแชร์เยอะมาก เป็นคลิปที่ผมเอาอ่าไปถ่ายรถ ไถนาสูบเดียวใส่ผานหกนะครับทุกคน ก็ เข้าไปดูมา ตอนนี้จะจะล้านวิวแล้วนะครับ ผมลงไปประมาณ สองสาม วัน คืออย่างนี้นะครับ มันมีคอมเมนต์พี่ๆเขาบอกว่ามัน ไม่ผ่านมันถ่ายไม่ได้นะครับ เจอหญ้ารกมัน มันถ่ายไม่ได้ มันไม่เข้า ก็คือวันนั้นนะครับ ผมขอให้โรงงานเขาเอาไปลองอ่าแบบ นาที่มันเป็นหญ้านะครับหญ้าหนาๆรกๆเลยนะครับ ทุกคน แล้วทีนี้ ก็คือผลที่ออกมามันก็อย่างที่เห็นนะครับในคลิปนั่นแหละ นะครับ ทุกคนมันก็เข้าแบบเข้ามั่งตรงไหนหนาๆมันก็ไม่เข้านะครับ คือถ้าผมเอา เอาไปให้เขาลองในที่นาที่มันปกติที่มันไม่มีหญ้าเงี้ยยังไงมันก็ถ่ายได้นะครับ ทุกคน ก็คือผมก็แค่อยากรู้ว่าถ้าเจอหญ้ารกๆเนี่ย อ่าจะถ่ายได้หรือเปล่านะครับ แต่นะปกตินะมันถ่ายได้อยู่แล้วนะครับหกใบมันเข้ากันนะครับ อ่าแล้วก็ ก็มีคอมเมนต์ที่พี่เขาบอกว่ามันเป็น อ่ามันเป็นริ้วตรงไส้นะครับตรงนิดนึงตรงระหว่างผาน คือผานเนี่ยสองคานผานเป็นอย่างนี้นะครับสองขาน มันสามารถขันน็อตและขยับ อ่าผานให้มันชิดเข้ามาได้นะครับ มันปรับได้ แต่วันนั้นมันปรับไม่ทันครับ ก็เลยลองให้อย่างนั้นแหละ คือมันสามารถปรับให้ชิดชิดก็หากันได้นะครับ คือให้ให้ถี่เข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ นี่คือแล้วที่แปลงที่ไปลองที่มันรกเนี่ยมันไม่มีน้ำนะครับดินมัน อ่าดินมันเหนียวเหนียวแล้วก็แข็งนะครับ มันก็เลย อ่าเป็นภาพอย่างที่เห็น นะครับ ทุกคน พูดแต่ว่าผมชอบคอมเมนต์นี้มากเลยมีพี่เขาบอกว่า อ่าราคาหมื่นหกนะครับ ซื้อรถไถดีกว่า อันนี้ผมขอตอบพี่ก่อนเลยนะ ไม่ได้ว่าขิงไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ตอนนี้รถไถนะครับ รถไถนาสูบเดียวเนี่ย เครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยห้านะครับ พร้อมโครงราคาเกือบแสนเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกราคาเกือบแสน ถ้าพี่รวมอุปกรณ์ผานด้วย น่าจะเป็นแสนนะครับ หมื่นหกเนี่ยน่าจะได้แค่ ล้อกับบางโคน นะครับทุกคน อันนี้ก็มาบอกทุกคนไว้นะครับ ว่ามัน ผานมันขยับได้ แต่ถ้าเป็นนาปกตินะครับ นาปกติเลยอ่ะ ที่เขาที่เขาเกี่ยวไปแล้วก็สูบน้ำใส่เนี่ย มันถ่ายได้นะครับ ถ่ายไว้ได้ไวด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าเราถ้าเราจะเอาลึกหรือว่าเอาตื้นนะครับ มันปรับระดับที่ถาดได้นะครับ ถาดทางหน้านะครับ ทุกคนถาด ถาดที่ว่าเห็นอยู่หน้าผานน่ะ มันสามารถปรับขึ้นผานมันก็จะเข้าตื้น ถ้าเราปรับลงมา ผานมันก็จะเข้าลึกนะครับ โอเคครับผมก็ตามนี้ครับ ส่วนราคา โรงงานเขาเปิดไปที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ไม่รวมส่งนะเห็นผมถามจากโรงงานมานะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าใครสงสัยแล้วก็พิมพ์เข้ามาคอมเมนต์ถามได้นะครับ ก็อยู่ที่พื้นที่นะครับบางที่มันก็ไม่เหมาะสม ดินแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับทุกคน ก็มี พี่ๆอีกท่านหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นแถวภาคอีสานเนี่ยถ่ายไม่ได้แน่นะครับเพราะว่านามันบิ่งเล็กแล้วก็เหนียวแข็ง อันนี้ก็แล้วแต่พิจารณาของแต่ละแต่ละคนนะครับเพราะว่า ดินแต่ละที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆถ้าดินอย่างบ้านผมเนี่ย มันก็จะออกเละๆหลมๆเหนียวๆมันไปได้ครับถ้าดินอย่างนี้ แต่ถ้าแข็งจะจัดก็คงไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันเป็น มันเป็นเครื่องสูบเดียวนะครับแล้วมันลากหลายผานอันนี้ก็สำหรับ สำหรับผานอันเนี้ยผมบอกเลยว่าเอาไว้ทำนาตัวเองเหมาะครับ อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ